สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าสวฉะก้าวไกล ปั่นราคา มโนหนุนพิธานั่งนายกรัฐมนตรี ปูดปริศนาธรรมฟันชะสามร้อยสิบสองแพ้ศึก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมทางการเมืองของวุฒิสภานะครับ เสรีให้สัมภาษณ์ กับประเด็นที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้พูดถึงทิศทางที่ดีที่สวจะโหวตให้การสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลนะครับ เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับมันเป็นเพียงแค่การปั่นราคาทางการเมืองหรือว่าการปั่นหุ้นทางการเมืองเท่านั้นแหละครับ เพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยสวที่เคยประกาศว่าจะสนับสนุน นายกรัฐมนตรีของเสียงข้างมากเนี่ยจะมีอยู่ประมาณยี่สิบคนเท่านั้นแหละครับ ส่วนใหญ่ไม่เคยเอ่ยชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเลย แม้จะมีคนเอ่ยถึงชื่อแต่ทราบว่าเขาก็ถอยแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับในกรรมาธิการเนี่ย เรามีประเด็นที่ต้องตรวจสอบเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายพิธาซึ่ง ผมยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยยังเป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ส่งหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อขอข้อมูล โดยเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับหนี้สินและก็ทรัพย์สินที่สอดคล้องกับปม คุณสมบัตินะครับ